เรื่อง นี่แหละสงฆ์ที่เป็นคนตรง เรื่องนี้ อธิบายต่อจากการถวายทานในสงฆ์ คำว่าสงฆ์ในความหมายของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ทรงหมายถึงสงฆ์แบบใด
ภิกษุทั้งหลาย บุคคลแปดจำพวกเหล่านี้เป็นผู้ควรแก่ของบูชา ควรแก่ของต้อนรับ ควรแก่ของทำบุญ ควรทำอัญชลี เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าแปดจำพวกอะไรบ้างเล่าแปดจำพวกคือ 1. พระโสดาบัน 2. พระผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งโสดาปัตติผล 3. พระสกทาคามี 4. พระผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งสกทาคามีผล 5. พระอนาคามี 6. พระผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งอนาคามีผล 7. พระอรหันต์ 8. พระผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นพระอรหันต์ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลแปดจำพวกเหล่านี้แล เป็นผู้ควรแก่ของบูชา ควรแก่ของต้อนรับ ควรแก่ของทำบุญ ควรทำอัญชลี เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ผู้ปฏิบัติแล้วสี่จำพวก และผู้ตั้งอยู่ในผลแล้วสี่จำพวก นี่แหละสงฆ์ที่เป็นคนตรง เป็นผู้ตั้งมั่นแล้วในปัญญาและศีล ย่อมกระทำให้เกิดบุญอันเนื่องด้วยอุปธิ แก่มนุษย์ทั้งหลาย ผู้มีความต้องการด้วยบุญ กระทำการบูชาอยู่ ทานที่ให้แล้วในสงฆ์จึงมีผลมาก ดังนี้